ทีนี้นะคะเรารู้แล้วว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดขนมปังหนึ่งก้อนได้เนี่ยคือแป้ง น้ำ เกลือ แล้วก็ยีสต์ นะคะ แต่ละตัวเขาทำหน้าที่อะไรนะคะ แป้งคือหัวใจสำคัญของการทำขนมปัง ถ้าเราเลือกแป้งผิดนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขนมปังเราอาจจะ texture ไม่ดี ก้อนเล็กหรืออาจจะพังได้นะคะ ปกติแล้วแป้งในประเทศไทยเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลักๆนะคะ ได้แก่แป้งขนมปังนะคะ เราจะแบ่งตามปริมาณโปรตีนในแป้ง แป้งขนมปัง จะมีปริมาณโปรตีนสูงประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แป้งอเนกประสงค์ จะมีปริมาณโปรตีนอยู่ราวๆ สิบ ถึง สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และแป้งเค้กจะมีปริมาณโปรตีนอยู่ราวๆ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิ่งที่เรียกว่าโปรตีนในแป้งเนี่ยคืออะไรนะคะ สิ่งที่เรียกว่าโปรตีนในแป้งคือสิ่งที่เอาไว้ตัดสินคุณภาพความเหนียวนุ่มยืดหยุ่นของแป้งนะคะ แป้งมีโปรตีนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ ได้แก่โปรตีนที่ชื่อว่าไกลอะดีน โปรตีนที่ชื่อว่ากลูเทนีน โปรตีนที่ชื่อว่าอัลบูมิน แล้วก็เป็นโปรตีนที่ชื่อว่าโกลบูลิน นะคะ อัลบูมินกับโกลบูลินเนี่ยเป็นโปรตีนที่ละลายในน้ำ แต่ไกลอะดีนกับกลูเทนีนนะคะ เป็นโปรตีนที่ไม่ละลายน้ำ สองตัวนี้รวมกันเราจะเรียกว่ากลูเตน นะคะ เคยได้ยินหรือยังเอ่ยกลูเตน กลูเตนคืออะไร กลูเตนคือสิ่งที่ทำให้ขนมปังมีความเหนียวนุ่ม เพราะฉะนั้นแป้งใดๆก็ตามที่มีโปรตีนสองตัวนี้หรือโปรตีนที่เรียกว่ากลูเตนยิ่งเยอะนะคะ แป้งก็จะยิ่งมีความเหนียวมากขึ้นเท่านั้น ถามว่าแป้งที่โปรตีนสูงกว่า สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีไหม มี เช่นแป้งที่เอาไว้ทำบะหมี่หรือขนมปังบางประเภทที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงนะคะ แป้งที่โปรตีนต่ำกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ มีไหม มี เช่นเดียวกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเอาไปใช้ในงานประเภทไหน ปกติแล้วเราก็จะใช้แป้งขนมปังทำ แต่เมื่อไรก็ตามที่เราต้องการความนุ่มขึ้น เราอาจจะผสมแป้งอเนกประสงค์ลงไปนะคะ หรือผสมแป้งเค้กลงไป หรือถ้าบางครั้งเราใช้แป้งขนมปังทำขนมปังฝรั่ง เช่นทำบาเก็ต แล้วเรารู้สึกว่ามันเหนียวมาก แปลว่าเราสามารถปรับมาใช้แป้งอเนกประสงค์แทนได้นะคะนอกจากนั้นถ้าเราไปยุโรปเนี่ยเราจะเจอแป้งที่ใช้รหัสในเรื่องของรหัสเป็นตัวเลขนะคะ คำว่ารหัสตัวเลขพวกนี้คืออะไร เราอาจจะได้ยิน ที สี่สิบห้า ที ห้าสิบห้า ที หกสิบ ห้า ที เจ็ดสิบ ที แปดสิบ นะคะ คือให้นึกภาพทวีปยุโรป ทวีปยุโรปเนี่ยเส้นศูนย์สูตรเขาจะแทบเป็นเส้นเดียวกันหมดเลย เพราะฉะนั้นพันธุ์ข้าวสาลีที่เขาปลูกได้ในแถบนั้นนะคะ จะเป็นพันธุ์ข้าวสาลีที่มีปริมาณใกล้เคียงกัน คือมีปริมาณโปรตีนราวๆ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะอยู่ราวๆนี้ ทีนี้ด้วยความที่ปริมาณโปรตีนมันใกล้เคียงกัน พอเวลาเอามาสีแป้ง มันก็เลยกลายเป็นแป้งที่มีปริมาณโปรตีนโปรตีนเดียว ทีนี้จะแยกยังไงเราเอาแป้งไหนเอาไปทำอะไรนะคะ วิธีการแยกง่ายๆเลย เขาจะเอาแป้งที่สีได้เนี่ยไปร่อนผ่านตะแกรงหลายๆความถี่นะคะ ยิ่งตะแกรงตาถี่มาก แป้งที่ได้ก็จะเนื้อละเอียดแล้วก็เบามากนะคะ เขาจะเอาแป้งที่ได้จากตะแกรงแต่ละความถี่เนี่ยไปเผาไฟ เผาเสร็จเหลือขี้เถ้าเท่าไหร่จะเอาขี้เถ้านั้นมาชั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแป้งเนื้อละเอียดมากขาวเนียนมากผ่านตะแกรงความถี่มาก ขี้เถ้าที่ออกมากากใยมันน้อย ขี้เถ้าที่ออกมาก็จะน้อย ก็จะตกในค่าตัวเลขที่ต่ำ เช่น ที สี่สิบห้า แปลว่าเขามีเนื้อเบามากพอที่จะเอาไปทำขนมที่ต้องการความเบา เช่นเค้กหรือว่าครัวซอง ในขณะที่ถ้าหยาบขึ้นมาอีก เช่น ที ห้าสิบห้า นะคะ อาจจะเหมาะกับทำบาเกต ที หกสิบห้า เอาไปทำขนมปังหวานก็ได้ ไปทำบาเกตก็ได้ เพราะเป็นแป้งที่เริ่มมีสีเหลืองละ ไม่ค่อยละเอียดมีรสชาติ พอไม่ค่อยละเอียดเนี่ย เวลาไปทำขนมปังหวานที่ใส่นมเนยไข่ ซึ่งช่วยให้มันนุ่มอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แป้งแพงก็ได้นะคะ ที เจ็ดสิบ ที แปดสิบ จะเริ่มเป็นแป้งโฮลวีตนะคะ ที หนึ่งหนึ่งศูนย์ เริ่มเป็นแป้งรายแบบละเอียด ที หนึ่งสามศูนย์ แป้งรายแบบละเอียดกลาง ที หนึ่งเจ็ดศูนย์ แป้งรายแบบละเอียดมากนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเราไปเยอรมัน เราจะเจอรหัส สี่ห้าศูนย์ เทียบได้กับ ที สี่สิบห้า รหัส ห้าห้าศูนย์ เทียบได้กับ ที ห้าสิบห้า หกห้าศูนย์ เทียบได้กับ ที หกสิบห้า เป็นต้นนะคะ เยอรมันก็จะมี หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ ไล่ขึ้นไป อิตาลีนะคะ เป็นรหัสตัวเลขเช่นเดียวกัน อิตาลีจะเป็น ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง ไล่ไปลำดับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราไปซูเปอร์ในยุโรป เราอาจจะเห็นแป้งรหัส ศูนย์ศูนย์ เหมือนกัน แต่ถุงหนึ่งหน้าตากับหน้าถุงเป็นพิซซ่า อีกถุงหนึ่งหน้าถุงเป็นเค้ก แปลว่าอะไร แปลว่าเขามีความละเอียดที่จะทำได้ทั้งสองแบบ แต่ว่าปริมาณโปรตีนที่อยู่ข้างในเนี่ยมันต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกแป้งเนี่ยเลือกใช้ให้ถูกด้วยนะคะ ทีนี้วกกลับมาที่ในเรื่องของไกลอาดีนกับกลูเทนีน สองตัวนี้ทำหน้าที่ยังไงนะคะ ไกลอาดีนเนี่ย จะเป็นเหมือนหนังยางที่ยืดออก ในขณะที่กลูเทนีนคือหนังยางที่ดึงกลับเข้ามา สองตัวนี้พอรวมตัวกันนะคะ เขาก็เลยเกิดความยืดหยุ่น นึกภาพออกเนาะนะคะ ปกติแล้วโปรตีนสองตัวนี้เขาจะอยู่เฉยๆทำอะไรไม่ได้นะคะ เป็นโปรตีนที่ไม่ละลายน้ำ แต่เมื่อไรก็ตามที่เขาโดนน้ำหรือว่าเราผสมน้ำหรือของเหลวเข้าไปในโดนะคะ เขาจะเริ่มต้นการดูดน้ำ เราจะเริ่มพองเริ่มอืด พอเริ่มอืดเนี่ยเขาจะเริ่มเปลี่ยนรูปเป็นเหมือนฟองน้ำที่จะมาจับตัวกันเกี่ยวกันนะคะ เพราะฉะนั้นขนมปังถามว่าไม่นวดได้ไหม ไม่นวดก็ไม่มีปัญหา แต่ว่าจะต้องใช้เวลาให้กลูเตนเนี่ยมันดูดน้ำจนมันพองเต็มที่แล้วมาเกี่ยวกันเองนะคะ แต่ถ้าเรานวดขนมปังล่ะจะเกิดอะไรขึ้น การนวดขนมปังคือการผลักเส้นใยสองตัวนี้ให้มันมาเกี่ยวกันมากขึ้น ยิ่งเกี่ยวกันได้ดีขนมปังก็จะเนียน ยิ่งนวดเยอะขนมปังก็จะเนียนมากขึ้น เพราะว่าเส้นใยเนี่ยมันเกี่ยวกันจนแน่นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่อันดับแรกของน้ำ วัตถุดิบตัวที่สองนะคะ น้ำ น้ำทำหน้าที่อะไร อันดับแรกเลยคือประสานโครงสร้างกลูเตนเข้าด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นน้ำจะทำหน้าที่ในการตัดสินคุณภาพของขนมปัง ทำไมถึงตัดสินคุณภาพของขนมปัง เพราะถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำน้อย ขนมปังเราก็จะเนื้อแน่น ถ้าเราใส่น้ำเยอะขนมปังก็จะเนื้อเบาแล้วก็โปร่ง เพราะในน้ำมีอากาศอยู่ด้วยนะคะ เอช ทู โอ แปลว่า เขามีอากาศอยู่นะคะ หรือว่า โอ ทู นะคะ มีออกซิเจนอยู่ ดังนั้นยิ่งน้ำในสูตรเยอะเท่าไหร่ เนื้อขนมปังก็จะเหลวเบามากขึ้น แล้วก็มีอากาศข้างในมากขึ้นเท่านั้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะ น้ำยังทำหน้าที่ในการพายีสต์ไปกินอาหารนะคะ เราเริ่มเข้าสู่วัตถุดิบตัวที่สามก็คือยีสต์นะคะ ยีสต์ปกติแล้วเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหมือนกับการจำศีลอยู่ ทำอะไรไม่ได้นะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่โดนน้ำสาด ก็จะเป็นการตื่นจากการจำศีลขึ้นมา พอเขาเริ่มตื่นจากการจำศีลนะคะ เขาก็จะเริ่มมองหาอะไร เหมือนกับสัตว์ที่ตื่นจากการจำศีล เขาจะเริ่มหาอาหาร อาหารของเขาคือกลูโคสที่อยู่ในแป้ง ดังนั้นยีสต์เนี่ยจะเริ่มว่ายน้ำ ตีต่างว่านี่เป็นยีสต์เนาะ เขาจะเริ่มว่ายน้ำไปกินกลูโคสที่อยู่ในแป้ง นะคะ พอเขากินกลูโคสเสร็จ เขาจะเลอออกมา เป็นคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะเป็นก๊าซที่ลอยขึ้นสูง เสมอ ดังนั้นก๊าซเนี่ยจะแทรกเข้าไประหว่างโครงสร้างกลูเตนที่เกี่ยวกัน แล้วดันทำให้โดขนมปังขึ้นฟู ขนมปังที่ขึ้นฟูแล้ว นอกจากนั้นนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ยีสต์คายออกมานะคะ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์ นะคะ เอทานอลหรือว่าแอลกอฮอล์เนี่ยจะมี flavor compound ปนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่จมลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำหน้าที่จมอยู่ในขนมปัง เป็นตัวที่ทำให้เกิดรสชาติแล้วก็เกิดกลิ่นในขนมปังนะคะ ถ้าให้นึกภาพง่ายๆ อาจจะนึกภาพถึงเวลาที่เราทานไวน์ ทำไมเราถึงต้องทานไวน์ที่มันมีการหมักจากน้ำองุ่น ทำไมไม่ดื่มน้ำองุ่นเลย เพราะว่ารสชาติของการหมักนะคะ มันจะมีความเป็นกรดเล็กน้อย มี flavor compound ที่เกิดมานะคะ เวลาที่เราเปิดขวดไวน์ เราจะรู้สึกว่ามันมีแก๊สดันอยู่ด้านบน แก๊สที่ดันอยู่ด้านบนนั่นคือคาร์บอนไดออกไซด์ ในขณะที่รสชาติมันจะจมอยู่ในน้ำข้างล่าง นะคะ ตรงนี้แหละคือหน้าที่ของเอทานอล เพราะฉะนั้นขนมปังเองก็ใช้หลักการเดียวกัน ถ้าเรานึกภาพแป้งน้ำเกลือยีสต์เอามารวมกันมันอร่อยไหม ถ้าสมมติเอามารวมกันเลยแล้วเราอบเลยอร่อยไหม อาจจะรสชาติแปลกๆ ลองนึกภาพดูนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะอร่อยได้ด้วยอะไร ขนมปังอร่อยได้ด้วยรสชาติของการหมักนะคะ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการทำขนมปังเราถึงจะต้องมีการพักแป้ง ทำไมเราถึงต้องมีการหมัก บางคนหมักสองรอบสามรอบเพราะอะไร เพราะยิ่งหมักนานยิ่งทำให้เกิดความเข้มข้นทำให้เกิดรสชาติเป็นต้นนะคะ ทีนี้มาว่ากันถึงว่าทำไมขนมปังเราต้องหมักสองรอบ นะคะ อย่างที่ผู้อธิบายไปว่าปกติแล้วนะคะ แป้งไกลอาดีนกลูเทนีนเนี่ยเมื่อเจอน้ำเขาจะค่อยๆมารวมตัวกันเกี่ยวกันเป็นเส้นใยที่มั่นคง ในขณะที่ขณะเดียวกันยีสต์เมื่อเจอกับน้ำเขาก็จะค่อยๆฟื้นคืนชีพค่อยๆเริ่มกินอาหารและคายก๊าซออกมาสองอย่างนี้เขาจะทำงานไปบนไทม์ไลน์เดียวกันนะคะแต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าโครงสร้างแป้งยังเกี่ยวกันไม่ดีบางทีอาจจะเกี่ยวแค่นี้แต่ยีสต์คายก๊าซออกมาแล้วนะคะถ้ายีสต์คายก๊าซออกมาแล้วก๊าซก็จะคอยดันดันดันให้โครงสร้างแป้งตั้งขึ้นจนสุดท้ายโครงสร้างฉีก เพราะฉะนั้นขนมปังที่ได้จะเป็นขนมปังที่ไม่มีโครงสร้างเช่นขนมปังที่ตบแล้วแบนคามือเราไปเลย นะคะหรือขนมปังที่พอข้ามวันแล้วร่วนแล้วก็แข็งเพราะว่าโครงสร้างแป้งที่มันไม่เหนียวเกาะกันไม่แน่นเนี่ยจะไม่สามารถเก็บอากาศเก็บความชื้นเอาไว้ภายในได้นะคะถ้ามันเกี่ยวกันแค่นี้ความชื้นอากาศรสชาติต่างๆมันสามารถหายออกไปได้หมดแม้ว่าจะหลังอบเสร็จแล้วทำให้ขนมปังมันแห้งแล้วก็แข็งแล้วก็ไม่มีโครงสร้างเป็นต้นนะคะดังนั้นการพักแป้งรอบแรก หลังจากการนวดคือการให้ยีสต์ค่อยๆเติบโตจนแข็งแรงเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปพร้อมๆกับแป้งเนี่ยค่อยๆพัฒนาโครงสร้างนะคะพอยีสต์แข็งแรงเติบโตเต็มที่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เหมือนเราที่เป็นอยู่ในวัยที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเราเอาแป้งมาขึ้นรูปเราพักแป้งอีกรอบก่อนอบเนี่ยก็จะทำให้ยีสต์ที่แข็งแรงแล้วสามารถผลิต flavor compound ออกมาได้เต็มที่นะคะในขณะที่โครงสร้างแป้งก็มีความแข็งแรงมากเพียงพอที่จะรับแก๊สที่ยีสต์ผลิตได้ขนมปังก็จะฟูได้เต็มที่แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยกว่าขนมปังที่นวดเสร็จแล้วแล้วก็ตัดขึ้นรูปอบทีเดียวเลย นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดยีสต์ทำงานเร็วเกินไปล่ะจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนถ้ายีสต์ทำงานเร็วเกินไปก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกถ้าทำงานเร็วเกินไปโครงสร้างแป้งพัฒนาไม่ทันขนมปังก็จะเสียโครงสร้างแล้วก็จะเหม็นกลิ่นยีสต์ นะคะดังนั้นตัวที่จะมาช่วยเบรกการทำงานตรงนี้คือเกลือ เกลือจะเป็นเหมือนตำรวจจับผู้ร้ายนะคะคอยไปไล่จับยีสต์ไปเบรกยีสต์ว่าอย่าทำงานเร็วเกินไปนะค่อยๆโต นะคะเขาจะเป็นเหมือนถ้าเป็นคนก็คือเป็นพ่อแม่ที่คอยมาเบรกเราไม่ให้เราออกนอกลู่นอกทางมากเกินไป นะคะ ดังนั้นเนี่ยเกลือหน้าที่แรกเลยคือ หนึ่ง ช่วยเบรกการทำงานของยีสต์ control ให้ยีสต์ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ หน้าที่ที่สองของเกลือคือการช่วยยืดอายุการเก็บรักษาของขนมปังนะคะ น้ำเกลือเรารู้อยู่แล้วว่ามีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ ดังนั้นเช่นเดียวกันเวลาที่เราเติมเกลือใส่ลงไปในขนมปังนะคะ จะทำให้ขนมปังเก็บรักษาได้นานยิ่งขึ้น เพราะว่าเขาจะไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีออกไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะเขาก็จะไปเบรกยีสต์ เพราะยีสต์ก็เป็นเชื้อราประเภทหนึ่ง เบรกไม่ให้ทำงานเร็วเกินไปด้วยนะคะ ข้อที่สาม เกลือจะช่วยให้ขนมปังมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะคะ ทำไมถึงยืดหยุ่นได้ดีขึ้น เพราะเกลือเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติเพิ่มแรงตึงผิวของน้ำ ถ้านึกภาพง่ายๆเหมือนเวลาที่เราไปสระว่ายน้ำธรรมดากับไปว่ายในทะเล เราจะรู้สึกว่าในทะเลเราลอยตัวได้ดีกว่า เพราะว่าในทะเลมีความเข้มข้นของเกลือมาก ทำให้เกิดแรงตึงผิวของน้ำมากนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเราเติมเกลือลงไปในโดขนมปัง มันจะเพิ่มแรงตึงผิวให้น้ำทำให้โดขนมปังเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ ส่วนสุดท้ายเลยหน้าที่ของเกลือแน่นอนก็คือเพิ่มรสชาติให้กับขนมปังนะคะ เพราะถ้าเราไม่ใส่เกลือในขนมปังนะคะ แป้งน้ำยีสต์อย่างเดียวสามอย่าง จะเหมือนกับเรากินประมาณเส้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นรสชาติของแป้งเดียวๆเลยนะคะ สี่ตัวนี้ทำงานร่วมกันถึงได้เป็นขนมปังหนึ่งก้อน